ด่านที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ได้เพื่อให้การดำเนินการอนุมัติเอกสารฟอร์มบีสามารถทำที่ด่านได้เลยในส่วนของฝั่งเมียนมานะครับ ภายในวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ ก็คือบริษัทห้องปฏิบัติการกลาง ซึ่ง กระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นอยู่ เพราะฉะนั้นกรมการค้าต่างประเทศซึ่งเป็นเลขานุการของที่ประชุมนี้ก็จะทำหนังสือ ไปถึงบริษัทห้อง ไทยเมียนมา เพื่อนำไปสู่การเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกัน และเพื่อนำไปสู่การเพิ่มตัวเลขการส่งออกของประเทศไทย ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้มีการประชุมลักษณะเดียวกันนี้มาแล้ว แล้วก็ตัวแทนจากจังหวัดต่างๆที่มีแนวชายแดนติดกับประเทศเมียนมารวมทั้งกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการต่างประเทศสภาความมั่นคงแห่งชาติตัวแทน
สักสามสิบเปอร์เซ็นต์
การส่งออกจะบวกไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบ อันนี้หน่วยงานไหนตอบ
สภาธุรกิจไทยเมียนมา
สภาธุรกิจไทยเมียนมาตอบ ที่มีท่าน โดย กระทรวงการต่างประเทศก็รับข้อเสนอนี้ของภาคเอกชนไปดำเนินการต่อครับ ประเด็นที่สามก็คือ ในเรื่องของการที่จะ ดำเนินการยกระดับ ด่าน